มันแนวได้ TikTok เดี๋ยวคลิปนี้ครับจะดูสาวโหดครับ ใจเดียวครับขึ้นเขาครับ ช่องตะโกครับ เคยเฉลี่ยบ่กี่กิโลลิตร3 4 4ประมาณ
ประมาณถ้ารถนะ ถ้ารถเบา
เอารถนักก่อนละเนาะ
น่าจะ 4 โลลิตรนะ
ประมาณ 4 โลลิตร มันน่าเกลียด แสดงว่ารู้จริงนี่แหละเก่งแท้เลยนี่มันต้องคำนวณน้ำมันได้ถูก นี่ครับเขาช่องเขาตะโกครับ เคยไหลได้เกียร์สุดเท่าไหร่
ปะ
เคยได้เกียร์สูงสุดเท่าไหร่ขึ้นเนี่ย
เกียร์ห้าห้า
ฮะ
ห้า
5เลยเนาะ
ถ้าส่งถ้าไม่มีรถ
รถรักขึ้น
อ่ะ ก็ห้าห้าบ้างสี่บ้างแล้วแต่จังหวะอ่ะ
โอ้ย โหดเติมได้นี่
อาจจะมีสามเวลาติดรถ ถ้ามีติดรถนะกันอาจจะหนึ่ง
รู้สึกว่ามันสาบวะเขาแลนสำเนีย
รู้สึก
เพิ่งถ่ายมันจะเป็นรอบสาเลยคันนี้ เนี่ยว่ามันเหยียบที่ตอนนี้ความเร็วเท่าไหร่
80อ่ะ
80เนี่ยเครื่องมันเหลือแล้ว เหยียบขึ้นก็ไม่ได้เสียงเครื่อง
เนี่ย
มันอาจจะเป็นรถรอบดินถ้าวิ่งดินนี่รู้เลย อันนี้หลังถนนครับ เสียงก็ทางไหน จริงๆได้ไหม ขาวเลยออร่าขึ้นครับใส่ตัวช่วยครับ เบื้องหลังครับ
เพื่อตัวเองดำ
นี่ห้องนอนน้องครับนี่ ห้องนอนคนช้ำ ปวดหลังบ่ เวลาขับไปไกล
หมอ อืม
นั่นแหละประท่านเถาจริงๆแหละเด็กหน่อยอยู่ แต่เถาขึ้นมานะ เดี๋ยว FC รถพ่วงทั้งหลายครับติดตามครับ น้องจะมาช่อง ตาพญานะครับ อุ้ยออร่าขึ้นเลยว่ะน่าจะเปิดตั้งแต่คลิปแรก ก็คงไปเปิดไฟอันนี้ LED แล้วมันขึ้นมันขาวเลย ตัวจริงก็ขาวเจอได้ครับ เคยถึงตำรวจโบกปะ
บ่เคยค่ะ
แบบเห็นเขาขับเป็นผู้หญิงตำรวจก็ตกใจปะไม่เคยเลย
บ่เคยเลย
อยากเจอปะคิดว่าเขาสิสั่นสิยานปะถ้าเจอตำรวจ
บ่อยาก
ไม่ยาน
มีใบขับขี่แล้วว่าบ่อยาก
โอ้ แต่ตำรวจในโบกเนี่ยว่าธรรมดาแล้วมันบอก โอ้ยผู้สาวขับ เขาตกใจเนาะ
ติดรถนัก
ถึงนะครับโคอีโดยครับแมนบอก
แม่ค่ะโคอีโดย
กลับบ้านดูบ่
ค่ะ
กลับบ้านดูบ่
ก็ปีละ2-3 เทื่อเทศกาลประมาณนี้
อยู่บ้านไม่น่าหลายบ่
ก็ บ่หลาย
สาวนครพนมแต่ว่าสาวสกลเนี่ย จากนี้ไปบ้านจะกิโล
จากบ้านหนูแม่นบ่เลย
แม่น
ก็ประมาณ400-500 โล
ไกลพอแล้ว อันนี้ก็เตรียมขึ้นเขาแล้วครับนี่เนิน เดี๋ยวมาดูสายจวดครับ จะสูงสุดได้เกียร์ไหนครับ ครับซึ่งครับบิ๊กอัพเลยไหมมึง ไม่ได้หูซึ้งยังเลย ป้าลงบ่มีลูกเลย นี่อุทยานแห่งชาติตาพระยา เขาให้ใช้เกียร์ต่ำนะครับ เขายังอยู่8อยู่นะครับตอนนี้ เดี๋ยวมาดูจะไล่เกียร์ไหน
มาดูสาวสวยไล่เกียร์ค่ะไล่เกียร์ขึ้นเขา
เออคือสิบได้แล้วเจอรถหนักแบบข้างหน้า3 คัน
ขับพ่วงค่ะวิกเตอร์374มาดูวิธีการขับ ขึ้นเขากันเราจะไล่เกียร์
เมืดแล้ว
มีรถตามมาไหม
ดีแล้วครับ ได้ดีตั้งแล้วครับ
อันนี้เกียร์อะไรคะ
เกียร์ห้าค่ะ
เกียร์ห้า อันนี้รถเปล่าเหรอคะ ไปเททรายมาเหรอ
เรียบร้อยแล้วครับกำลังสิคุยครับคุยบอกเลยครับมีรถหนักข้างหน้าครับ เบิ้งลูกเนี่ยได้เหรอลูกเรียนมานำหมดเบิ้งดีๆเลย เรียนคือยังรถไม่มีลูกเลย นี่ขึ้นเขาสูงอะ พ้นบ่ซ้ำนี่คิดว่าพ้นบ่เกียร์หา
ยากจ้ะ
บ่ได้เนาะแล้วไม่มีโอกาสได้แซงเนาะ กลับบ้านขึ้นเขาภูพานบ่ ไปขึ้นบ่
กะแล้วแต่ รอบจ้ะ
แล้วแต่เราสิไป
บาง แม่นจ้ะบางเทื่อก็ไปทางสกลบางเทื่อก็ไปทาง
เคยขึ้นบ่ ถ้าขับพ่วงกล้าบ่
กะ
กล้าโอ้ยขึ้นเขาภูพานมันธรรมดาเลย หากแตกเลย
ถ้ามีโอกาสได้ไปก็ได้ไป
มันใจเนาะเข้าเป็นรถใหม่เนาะ มันยังไงแต่ขับรถเก่าหน่อยไว้ โอ้พ่วงเลยว่ะ นี่ไปครับ เดี๋ยวผู้ใดสนใจหินทรายนะครับ เคยไปลงแถวบันกวดวะ
เคยค่ะ
ราคาเท่าไหร่ตันเท่าไหร่
อันนี้กะบ่แน่ใจ
จากสมมติว่าหิน
อยากรู้ไหมว่าลงให้ใครสีฟ้าที่
แม่นบ่
ใช่
แม่นบ่
แพงค่ะ
อ๋อ จิบจิบแล้วครับเนี่ยพร้อมโดดครับ แต่คือที่ประทันหรอกขั้นนั้น รถหนักอยู่ทางหน้า สุดกว่าเถอะคนนี้
หืม เกียร์ยัง หูบ่
ดีดแล้วเหรอ เจ็ดเลย
ลงละ
เจ็ดเลย
ขึ้นไว้วันนี้
มาไว้ดอก เดี๋ยวก็ดีด
ดีดทำไม
โลให้ดิ ถ้าแม่นรถพี่จีมันก็สิตบตบซ้ายตบขวาเด้
เออก็นั่น
อันนี้มันดีด
อันนี้เขาดีดเอา
เกียร์ดีดเอาเคยขับไปหลงมั้
นะ
เคยขับไปหลงมั้จะหลงมั้10 สปีดนะแม่
บ่เคย
ไอที่มันดีดดีดข้างอ่ะอันนี้มันดีดขึ้นดีดลงอันมันดีดข้าง หลงกับมันไว้อีกแบบ อันนี้หลงไปกับน้องนะครับ จะดีดเกียร์ได้ปะนี่ นี่สั้นแล้ววะนี่อันตรายห้ามแซง
ชะลอหน่อยเขาพวก